โอเคฮะก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตนะฮะอาการ Day 2 นะครับ วันนี้ก็สนุกมากนะครับ ได้ไป เรียน snowboard นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเพื่อคิดว่ามันจะชิลนะ เพราะว่าเพื่อเนี่ยเคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อน แต่ว่าพอมาเรียนเข้าจริงๆเนี่ยเออมันยากกว่าที่คิด เหมือนว่า ได้แค่แบบคือ <coughs> อาจจะได้แค่แบบการทรงตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าคือสเก็ตบอร์ดอาจจะช่วยเรื่องทรงตัว แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบ มันแบบต้องแบบ เบรกต้องหักนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย โดยที่แบบขาเรายังติดอยู่กับบอร์ดอยู่ ซึ่งรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ใช่ แต่ว่าครูเขาก็เหมือนแบบ สอนดีแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ซึ่งวันนี้คนที่ แบบโหดๆก็ จะมีแบบ คุณจินวุคคุณอรันคุณมาร์กนะฮะ แต่ว่า นี่เขาอยู่ข้างๆผมนะ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมบอกเลย
คุณก็โหดนะครับคุณก็โหดนะ
ผมยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะแต่ว่าพรุ่งนี้ผมทำให้เต็มที่นะภารกิจ คือไม่รู้เลยว่า จะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้ไม่น่าแข่งแบบความเร็วแน่นอน น่าจะแข่งแบบ feel แบบ หลบหลีกเส้นทางอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจก็ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ ซึ่งผมก็หวังว่าที่เรียนวันนี้มันจะใช้ได้ในสำหรับพรุ่งนี้นะฮะ ซึ่งผมก็พอกลับมาโรงแรมเนี่ยก็ได้ทำการซ้อมนิดนึง ซ้อมแบบ เขาเรียกอะไร S turn S turn คือเป็นท่าแบบ เหมือนเป็นท่า basic ที่ นักเล่นสโนว์บอร์ดต้องเล่นให้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ใครที่ดูEP นี้ก็อาจจะเห็นเปอร์ล้มบ่อยนะฮะ ซึ่ง เป็นกีฬาที่ล้มบ่อยจริง แต่ว่ามันเป็นล้มที่ไม่เจ็บอะเพราะว่าเราล้มในหิมะ ปกติถ้าเราเล่นกีฬาอยู่แล้วเราล้มเราคงแบบเป็นแผลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่า รู้สึกว่าพอเป็นกีฬานี้เรา ล้มแล้วแบบมันสนุกดี มันแบบ เออ มันเย็นอะ <laughs> ว่าง่ายๆโอเคฮะ ไปจบเรื่องการเล่นสโนว์บอร์ดก็มีเรื่องอาหาร วันนี้ก็กินอาหารไป สองมื้อ เอ้ยสามมื้อนะครับ ก็คือมื้อแรกกินอาหารโรงแรมไป มื้อที่สองที่คือไปกินที่ เรียนสโนว์บอร์ดก็คือไปกินแกงกะหรี่นะครับ เมนูที่เปอร์สั่งก็ได้มากินแกงกะหรี่ต้นตำรับจากญี่ปุ่นนะฮะ ก็อร่อยมากนะครับ ใช่ คือเปิ้ลส่วนตัวเป็นคนชอบกินแกงกะหรี่อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเอออร่อยจริงมากินที่ญี่ปุ่น แล้วก็กินไอศครีมไปเป็นไอศครีมรสนม อร่อยดีครับ จนตอนเย็นนี่คือสุดจัดอะอาหารคือแบบ โคตรดีอะมีแบบ
Appetizer
appetizer นะฮะ ใช่ก็อร่อย แล้วก็เปิดมาหลังจากนั้นก็เป็นปลาไหลอุนางิใช่ไหมอุนางิน่าจะอุนางิ
ใช่
นะครับ ก็
มีสเต็กด้วยมีสเต็กด้วย
อร่อยครับ มีสเต็กด้วยฮะ เนื้อวากิว แล้วก็มีต้มยำกุ้ง แต่ว่าผมว่าต้มยำกุ้งที่นี่อาจจะไม่ค่อยเหมือนต้มยำกุ้งบ้านเราเท่าไหร่มันจะเป็น feel เหมือนแบบ มันคล้ายๆแบบ ถ้ารสชาติเหมือนต้มข่าไก่ นะครับ ใช่แต่ก็อร่อย คือมันอร่อยมากนะครับ ซึ่งวันนี้ขอตัวไปงีบก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำภารกิจต่อ ใช่ครับ บ๊ายบายครับ